สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้MeeOyจะมาชวนทำซอสผัดไทยสำเร็จรูปสูตรเข้มข้นที่มีวิธีการทำที่ง่ายๆ พร้อมกับวิธีการทำผัดไทยในช่วงท้ายคลิป ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจไปดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เจียวหัวหอมแดงกับพริกแห้งก่อน ตั้งกระทะเปิดไฟกลางเติมน้ำมันพืช 75 กรัม รอจนน้ำมันร้อนจึงเติมหัวหอมแดงหั่น 150 กรัม หัวหอมแดงก่อนนำมาใช้ให้ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน เจียวหัวหอมแดงให้สุกมีกลิ่นหอมและเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองอ่อนได้ประมาณนี้ MeeOyก็จะปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน หลังจากนั้นให้เติมส่วนของพริกแห้งเม็ดใหญ่ 10 เม็ด น้ำหนักของพริกแห้งอยู่ที่ประมาณ 18 กรัม หรือจะเป็นน้ำหนักที่ใกล้เคียงกับที่MeeOyใช้ก็ได้ค่ะ น้ำหนักนี้จะเป็นน้ำหนักก่อนที่จะนำมาล้างน้ำและเอาเมล็ดออกและผึ่งลมให้แห้งหรือเช็ดให้แห้ง หั่นพริกแห้งให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะทำให้พริกแห้งสุกได้ง่ายและสุกอย่างทั่วถึง หลังจากที่ตัดพริกแห้งเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ปรับไฟเป็นไฟอ่อน แล้วก็ให้ผัดหรือเจียวส่วนของหัวหอมแดงกับพริกแห้งเม็ดใหญ่ให้เข้ากัน จนทั้งสองอย่างสุกมีกลิ่นหอม หัวหอมแดงเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองน้ำตาล และพริกเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเข้ม ได้ตามภาพในวิดีโอประมาณนี้ปิดไฟได้เลยค่ะ และให้นำส่วนผสมนี้เทใส่ลงไปในตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน และให้พักส่วนของหัวหอมแดงกับพริกแห้งเม็ดใหญ่เจียวนี้เอาไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือทำซอสผัดไทยแล้วนะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อน เติมน้ำตาลมะพร้าว 250 กรัม ตามด้วยน้ำมะขามเปียกเข้มข้น 250 กรัม อัตราส่วนของน้ำมะขามเปียกเข้มข้น MeeOyจะคีย์ไว้ตรงส่วนผสมสามารถเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา 100 กรัม ซีอิ๊วขาว 100 กรัม เกลือ 5 กรัม หลังจากที่เติมเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน และให้คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวละลายดี เติมกุ้งแห้งฝอยสีส้ม 25 กรัม น้ำหนักนี้ให้ชั่งก่อนนำไปล้างน้ำค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เติมส่วนของหัวหอมแดงเจียวกับพริกแห้งเม็ดใหญ่เจียวลงไป ส่วนของน้ำมันที่เหลือให้เก็บเอาไว้ก่อน ช่วงท้ายคลิปMeeOyจะนำมาใช้ หลังจากที่เติมส่วนของหัวหอมและพริกแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เติมน้ำสะอาด 500 กรัม หลังจากที่เติมน้ำจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ปรับไฟเป็นไฟแรงแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน รอจนส่วนผสมเดือดและให้ปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน และเคี่ยวส่วนผสมต่อเนื่องเป็นเวลา 15 นาที คนส่วนผสมเป็นบางครั้งบางคราวไม่ต้องคนอยู่ตลอดเวลาก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมปาดขอบกระทะทุกครั้งที่คนด้วยนะคะ หลังจากที่เคี่ยวส่วนผสมนานประมาณ 15 นาที ให้ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็พักส่วนผสมนี้ให้อุ่นหรือให้เย็นก่อน แล้วจึงนำไปปั่น หลังจากที่ส่วนผสมของซอสผัดไทยอุ่นตัวลงแล้ว ให้นำไปปั่นได้เลยค่ะ MeeOyจะแบ่งปั่นออกเป็น 2 ครั้ง เพราะว่าเครื่องปั่นของMeeOyไม่สามารถบรรจุได้ทีเดียวครั้งเดียวหมด ถ้าหากเครื่องปั่นของท่านผู้ชมสามารถบรรจุซอสผัดไทยทั้งหมดในทีเดียวก็ปั่นครั้งเดียวได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมสามารถปั่นส่วนผสมให้ได้ความละเอียดตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลย เมื่อMeeOyปั่นส่วนผสมได้ความละเอียดตามที่MeeOyต้องการแล้ว MeeOyจะนำไปเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ตอนนี้ซอสผัดไทยของMeeOyก็ยังมีความอุ่นอยู่นะคะ ยังไม่เย็นตัวลงสนิท ถ้าเย็นตัวสนิทลงแล้ว ซอสผัดไทยก็จะมีความเหนียวเข้มข้นขึ้น MeeOyจะปั่นส่วนผสมของซอสผัดไทยให้หมดเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าสูตรของซอสผัดไทยในสูตรนี้มีสีของพริกค่อนข้างเข้ม แต่มีความเผ็ดค่อนข้างน้อย เพราะว่าMeeOyใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ พร้อมกับกุ้งแห้งฝอยสีส้ม จึงทำให้สีของซอสผัดไทยมีสีที่สวยและน่ารับประทาน เด็กๆก็สามารถทานได้ค่ะ เมื่อปั่นส่วนผสมของซอสผัดไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เทใส่ในภาชนะรวมกัน และคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน และพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิท ตักใส่ขวดโหลที่มีฝาปิด เป็นอันว่าซอสผัดไทยของMeeOyเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นในช่องธรรมดา เก็บไว้ทานได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการสาธิตวิธีการทำผัดไทย โดยMeeOyจะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ MeeOyจะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งนี้ประมาณ 100 กรัม และให้นำมาต้มในขณะที่น้ำกำลังเดือด และจับเวลาในการต้มตามที่ข้างถุงของเส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งระบุไว้ เส้นก๋วยเตี๋ยวของMeeOyเขาระบุไว้ว่าให้ต้มประมาณ 6-10 นาที แต่MeeOyจะต้มเพียงแค่ 6 นาที หลังจากนั้นปิดไฟ และตักขึ้นแช่น้ำเย็น น้ำเย็นของMeeOyไม่ได้เย็นจัดนะคะ เพื่อให้เส้นได้คลายความร้อน ถ้าเส้นร้อนจะทำให้เส้นจับตัวกันเป็นก้อน เวลานำไปทำผัดไทยจะทำให้ผัดไทยดูไม่น่าทานค่ะ หลังจากนั้นMeeOyจะนำไปเทใส่ลงบนตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำ และให้พักส่วนของเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้เอาไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปMeeOyจะไปเตรียมส่วนของน้ำมันที่เหลือจากการเจียวหัวหอมและพริกแห้ง MeeOyจะใช้น้ำมันส่วนนี้ไปทอดเต้าหู้และกุ้ง โดยMeeOyจะเพิ่มเติมน้ำมันพืชอีกประมาณ 2 ช้อนแกง เพราะว่ามันน้อยไปสำหรับMeeOyค่ะ หลังจากที่เพิ่มน้ำมันใหม่ก็ให้คนน้ำมันให้เข้ากัน และก็นำน้ำมันนี้ใส่ลงไปในกระทะ เปิดไฟกลาง รอจนน้ำมันร้อน เติมเต้าหู้แข็ง 1 ชิ้น น้ำหนักประมาณ 92 กรัม หรือน้ำหนักใกล้เคียงก็ได้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามใจชอบ ทอดเต้าหู้ให้สุกเหลืองได้ตามภาพในวิดีโอแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟและตักขึ้นใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อน พอดีMeeOyไม่มีเต้าหู้เหลืองสำหรับทำผัดไทยนะคะ ทอดเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้วทอดกุ้งต่อเลยค่ะ โดยMeeOyจะเปิดไฟกลาง เติมกุ้ง 9 ตัวลงไป น้ำหนักของกุ้งรวมกันเท่ากับ 125 กรัม ทอดกุ้งให้สุกแค่ปานกลาง ไม่ต้องทอดนานค่ะ เพราะว่าทอดนานแล้วจะทำให้เนื้อกุ้งแข็งไม่อร่อย เมื่อทอดกุ้งจนสุกพอดีแล้วให้ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักขึ้นใส่ภาชนะเดียวกันกับเต้าหู้ ส่วนน้ำมันที่เหลือในกระทะ MeeOy จะตักขึ้นให้เหลือเพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะทำผัดไทยต่อเลยค่ะ นี่คือเต้าหู้และกุ้งที่ทอดเมื่อสักครู่นะคะ MeeOy จะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เปิดไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน เติมไข่ 1 ฟอง ไข่ที่MeeOyใช้เป็นไข่ขนาดกลาง ให้ตอกไข่ใส่ถ้วยให้เรียบร้อยนะคะ และจึงเทใส่ในกระทะเพื่อป้องกันไม่ให้เจอไข่เสีย MeeOyจะผัดไข่ไม่ให้สุกมากนะคะ สุกประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ เติมส่วนของเต้าหู้และกุ้งทอดลงไป ตามด้วยหัวไชโป๊หวานเค็มสับ 20 กรัม ตามด้วยซอสผัดไทย 100 กรัม แต่จะใส่ครึ่งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นผัดส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อให้ซอสผัดไทยได้ซึมเข้าไปในเนื้อไข่เต้าหู้และกุ้งค่ะ ตามด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนเติมให้ใช้มือยีๆเส้นก๋วยเตี๋ยวให้กระจายตัวก่อนค่ะ แล้วก็เติมซอสผัดไทยที่เหลือลงไปให้หมด แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าไฟแรงเกินไปสามารถเบาไฟได้ค่ะ เมื่อผัดส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว MeeOyจะเติมถั่วงอก 80 กรัม ใบกุ้ยช่ายหั่นเป็นชิ้นๆ ประมาณ 3 ต้นหรือประมาณ 20 กรัม แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันไม่ต้องผัดนานค่ะ แค่ถั่วงอกและใบกุ้ยช่ายสลด ก็เป็นอันว่าใช้ได้ปิดไฟและตักขึ้นใส่จาน พร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ซอสผัดไทยในสูตรนี้เมื่อนำมาทำผัดไทยแล้ว จะได้รสชาติที่กลมกล่อมแบบกลางๆ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรสจัด แต่ถ้าใครชอบรสจัดสามารถเพิ่มพริกป่น มะนาว น้ำปลา น้ำตาล ปรุงให้ได้รสชาติตามที่ต้องการได้เลย MeeOyต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ตอนนี้MeeOyขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ